เปิดโฉม 3 ผู้กล้าปิดวาล์วถังสารเคมี ระงับไฟโรงงานกิ่งแก้ว จากกรณีเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงงานหมิงตี้เคมีคอลจำกัด โรงงานผลิตโฟมและเม็ดพลาสติก ซอยกิ่งแก้ว 21 ตำบลบางพลีใหญ่ จังหวัดสมุทรปราการ ทำให้ส่งผลได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างจำนวนมาก และเพลิงยังคงลุกโหมอย่างรุนแรงไม่หยุด จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่จึงได้ตัดสินใจใช้วิธีบินโดรนหาจุดปิดวาล์วและส่งเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการ จนสามารถควบคุมเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้ โดยทาง Facebook สถานีดับเพลิงบวรมงคลได้ออกมาเผยภาพเจ้าหน้าที่ทั้ง 3 คนที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ภารกิจจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยได้ระบุข้อความว่า เมื่อเพลิงสงบจะมีสักกี่คนที่รู้ว่าพวกเขาทั้ง 3 คือคนเข้าไปปิดวาล์วเพื่อหยุดการรั่วไหลของสารเคมีที่ทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ทั้ง 3 ท่านคือนักดับเพลิงของกรุงเทพสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร